ค่ะการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานการประชุมค่ะในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรีนะคะเนื่องจากนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังติดภารกิจในต่างประเทศโดยการพิจารณาในวันนี้นะคะที่สำคัญก็คือเรื่องของการให้ความช่วยเหลือคนไทยในอิสราเอลค่ะค่ะโดยนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ได้รับทราบความคืบหน้าเหตุการณ์ความไม่สงบในตะวันออกกลางซึ่งขณะนี้สถานการณ์ยังคงมีความรุนแรงโดยเฉพาะในบริเวณฉนวนกาซาซึ่งทางการอิสราเอลยืนยันว่าสามารถกระชับพื้นที่ต่างๆและอพยพประชาชนออกมาได้ สิบห้า เมืองจาก ยี่สิบสี่ เมืองและได้ระดมกำลังกองหนุนกว่า สามแสน คนซึ่งเป็นการระดมพลครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของอิสราเอลด้านรายงานจำนวนคนไทยที่บาดเจ็บและเสียชีวิตขณะนี้มีรายงานผู้เสียชีวิตรวม สิบแปด รายผู้ได้รับบาดเจ็บ เก้า รายและถูกจับตัวไป สิบเอ็ด รายโดยทางสถานเอกอัครราชทูตของประเทศไทยในประเทศต่างๆมีความพยายามที่จะเจรจากับฝ่ายปาเลสไตน์เพื่อหาทางยุติความรุนแรงในครั้งนี้ซึ่งนายปานปรีพหิทธานุกรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้หารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอิสราเอลวานนี้โดยทางการอิสราเอลแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและให้คำมั่นว่าจะดูแลคนไทยในอิสราเอลอย่างดีที่สุดและแสดงความมั่นใจว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ด้านนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่าพร้อมดูแลคนไทยที่ต้องการเดินทางกลับประเทศโดยอาจมีการหารือกับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังว่าอาจต้องใช้เครื่องบินเช่าเหมาลำจากประเทศอิสราเอลหรือสายการบินพาณิชย์อื่นๆเพื่อพาคนไทยกลับมาให้เร็วที่สุดโดยงบประมาณที่ใช้สำหรับการอพยพคนไทยยอมรับว่าอาจไม่เพียงพอแต่ก็ต้องหาเพิ่มเติมซึ่งกระทรวงแรงงานจะดูแลช่วยเหลืออย่างเต็มที่ค่ะนอกจากนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรียังได้รับทราบการจัดกิจกรรมเนื่องในวันนวมินทรมหาราชเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยในวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้โดยเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีในส่วนกลางจะมีการจัดพิธีที่ท้องสนามหลวงพระสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า รูปโดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในส่วนภูมิภาคทุกจังหวัดจะจัดพิธีที่ศาลากลางจังหวัดหรือสถานที่ที่เหมาะสมและในต่างประเทศให้สถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลจัดพิธีตามที่เห็นสมควรค่ะ